สวัสดีกัน ด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Yes Gamer คงเกม CS นี่ จะมาพูดถึงวันนี้นะ จะมาสอน การเปลี่ยนภาพพื้นหลัง ตรงเนี้ย เหมือนอย่างเงี้ยแบบ เนี่ยเหมือนด้านหลังเนี่ย เราก็มาอันดับแรกนะ เราต้องมาตรงนี้เนี่ย คลิกไป หนึ่งครั้ง แล้วก็มานี่ การตั้งค่า รอสักครู่ จากนั้น มาดูธีมลักษณะ มาที่ลักษณะดูธีม นี่เขาก็จะมานี่ เลือกธีม แล้วแต่นะใครชอบแบบไหนก็เลือกเลย งั้นผมหาของผม อะไรเคองผมเอาใช้นี้ ดาวน์โหลดปุ๊บนะ เขากำลังตรวจสอบอยู่ เราก็รอสักครู่ไอ้การตั้งค่าไอ้ Google ไม่จำเป็นก็กาทิ้ง การตั้งค่ากาทิ้ง ของผมกำลังตรวจสอบ ก็รอสักครู่ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนการเปลี่ยนภาษา ใน Google เนี่ยในโคมอ่ะบางคนเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตอนนี้ทีมเราก็กำลังโหลดอยู่ โหลดตรงเนี้ยปล่อยมันโหลดไป จอยอๆใจเย็นๆนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็รอสักครู่ นี่ เนี่ยเขากำลังเพิ่มอยู่ก็ใจเย็นๆนะฮะ พักนี้อากาศร้อน ร้อนไม่ใช่ธรรมดา ร้อนชิบหาย โอเค เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้ว บวกไป แล้วก็กากบาททิ้งไปเลย นี่ นี่เราก็ได้ทีม สร้างขึ้นมา ผมชอบเคโอแล้วผมก็เอาเคโอแล้ว สำหรับวันนี้ Test Gamer คุณเกมซีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ